สวัสดีครับ นายฮ้อยเเม่งคนบ้านนอกเด้อ มื้อนี้นายฮ้อยเเม่งพามาจับงัวแล้วครับเนี่ย มื้อนี้แดดเปรี้ยงๆเที่ยงๆเลยครับ มาจับกันเนี่ย คอกนี้ก็ได้งัวตะกอเพิ่นครับ ติดกันแหละของพี่น้องเพิ่นสองคนเนี่ย คอกนี้ตัวหนึ่ง แล้วคอกข้างกันอีกตัวหนึ่ง จับคอกนี้ก่อน เห็นเจ้าของเพิ่นมารออยู่เนี่ยครับเนี่ย ได้แล้วล่ะ ตกลงก็เรียบร้อยแล้ว เตรียมขึ้นแล้วครับ มาเบิ่งว่าสิขึ้นยากขึ้นง่ายปานใด ราคาเป็นจั่งใด ราคาเบาหวิวบ่ตัวนี้ ราคาก็ยังแบบเก่าอยู่คือเก่าแล้วครับ บ่ขึ้น คล้องได้แล้วก็มาดึงขึ้นครับ สุดเนี่ย เจ้าของเพิ่นก็ซอยดีๆทุกงวดครับ เจ้านี้ ว่าจะขึ้นงัวสุดใด แต่เพิ่นก็ซอยโลด แข็งแรงดี คนอายุ 60 กว่าแล้วครับ ก็ยังแข็งแรงอยู่ เลี้ยงงัวเลี้ยงได้ตั้งสองฝูงพุ้นน่ะ ของน้องเพิ่นพร้อม เดี๋ยวก็เห็นโตแล้วครับพี่น้อง คล้องออกมาแล้ว ดึงออกมา เข้าใกล้บ่ได้ เดี๋ยวไปเข้าไปใกล้มันสิแล่นซนเอา มันมีแม่ลูกอ่อนอยู่ทางในพุ้นน่ะ คนไทยบ่กล้าเข้าใกล้ มันมีลูกอ่อนอยู่ เพิ่นบอกบ่ต้องเข้าไปดอก ก็เลยถ่ายไปข้างนอก เนี่ยออกมาแล้วครับเนี่ย ราคาเบาหวิวพี่น้อง 11 คะแนนตัวนี้ งัวไซส์นี้เพิ่นว่าสิเอาไปลงทง นายฮ้อยเเม่งก็จับรวมกันไว้หลายตัวอยู่ครับเนี่ย เพิ่นเอาไปลงทงลงเลี้ยง เพิ่นว่าสิเลี้ยงจะเป็นฝูงจัก 20 ตัวซั่น รวมๆให้เพิ่นไป อยากสิโก่งน้อยๆ ขึ้นมาฮอดรถแล้วก็โก่งเสียครับ บ่อยากก้าวขึ้น หัวกดลงข้างในพุ้นนะ จะบ่เกินแฮงคนดอก คนหลายอยู่มื้อนี้ สามสี่ห้าคนพุ้นซอยกันดึง บ่อยู่บ่ได้ดอก มาดึงกัน ซอยกัน สี่คนเพิ่นต้องขึ้นครับ งัวโตส่ำนี้บ่เหลือดอก คอกก็เตี้ยๆพร้อม ทานกำลังคนบ่ไหว ขึ้นไปแล้วครับเนี่ย นอนก็ต้องขึ้น ขึ้นเรียบร้อยแล้วตัวนี้ตัวหนึ่ง เดี๋ยวเอาเชือกจ่อคอไว้ก็ไปขึ้นคอกข้างๆกันแล้วครับ บ่ได้ไปไกลดอก คอกนี้ก็ตัวน้อยกว่าตัวนี้ ใส่พอฝูงคุ้มนะครับ เลี้ยงแบบว่าบ่ต้องคิดอิหยังหลาย เลี้ยงเป็นงัวพื้นๆแบบชาวบ้านเฮานี่ล่ะ พอของฝูง ฝูงเดียวกัน มีสองฝูงสามฝูงอยู่ใกล้ๆกันนี่ ฝูงบ่ใหญ่ มีพ่องัวอยู่ตัวเดียวครับ ใส่อยู่นำกันนี่ล่ะ คล้องได้แล้วครับ คอกข้างๆ กันน่ะ หันรถไปหน่อยเดียว หันท้ายกลับกันซื่อๆ ข้อหน้าคอกเพิ่นอยู่ข้างๆ กันนั่นล่ะ พี่กับน้องเพิ่นล่ะ สองเจ้านี่ ขายนายฮ้อยเเม่งเป็นประจำ ตัวนี้ก็คะแนนเบาๆ เด้อครับ ใกล้สิหย่านมแล้ว แม่มันโตบ่ใหญ่ตัวเนี้ย แม่มันเป็นงัวเฒ่าน้อยๆ แต่ก็ว่าให้ลูกดีๆ ปีละโต ปีละโต ขาไปติดตะข่ายจักหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวไปเบนออกก็ขึ้นแล้ว นี่ก็ซอยกันดึงครับ บ่มีเหลือ คนสี่คน ผู้เฒ่าได้ก็มีแฮง ขึ้นแล้วเรียบร้อยครับ สองโต ใช้เวลาบ่ทันโดนดอก คอกมันอยู่ใกล้กัน ตัวนี้ก็ราคาเบาๆ เด้อครับพี่น้อง 7 คะแนนหนึ่งขึ้นบางหันนะ เพิ่นก็เลี้ยงหลายตัวอยู่ เลี้ยงพอเดือดร้อนเรื่องเงินเรื่องทองก็พอได้ใช้เงินกับมันนั่นล่ะ มีงัวก็ได้ใช้เงินโลดแป๊บเดียว ฮ้องนายฮ้อยมาก็ได้ใช้ตังค์โลดล่ะ กำลังเปลี่ยนเชือกเปลี่ยนหยังอยู่ เก็บเชือกยาวเอาเชือกสั้นใส่ เดี๋ยวเชือกยาวคาคอบ่ได้มันพัน ดึงขยับหน้าไปหน่อยมันถอยตกอีก มันดื้อ ซื้อทุกมื้อครับ นายฮ้อยเเม่งก็ซื้อทุกมื้อแหละ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งคอกใหม่ ล่องไปแล้วก็สิพาไปเบิ่งแถวเอางัวไปล่องตลาดนัดไปส่งเพิ่นพร้อม ซื้อกันแล้วก็มี เดี๋ยวไปส่งเพิ่นตลาดนัด ขายตลาดนัดพร้อม ตลาดนัดบ้านพะเนียด เดี๋ยวนายฮ้อยเเม่งสิพาไปเบิ่ง เพราะว่าไปส่งเพิ่นตลาดนัดพะเนียด มีงัวหลายอยู่ครับ ตลาดนัดพะเนียดก็ได้ ตลาดนัดพะเนียดก็ตรงกับวันเสาร์ ตลาดนัดใหญ่ครับ ตรงกับวันเสาร์ ทุกเสาร์ครับ เริ่มตั้งแต่เวลาพุ้นละครับ ตี 3 ขึ้นไปพุ้นละครับ ตี 3 ตี 4 ตี 5 ขึ้นไปเรื่อย จนว่าสายๆ จักหน่อย 2-3 โมงเช้าถึงฮอด 4 โมงเช้าเป็นบางมื้อ ก็เริ่มวายแล้ว นายฮ้อยทางใดก็สิมาหาซื้อไปเลี้ยง หรือคนที่หามาซื้อเลี้ยงก็มาได้เด้อครับ ตลาดนัดพะเนียด เดี๋ยวนายฮ้อยเเม่งสิพาไปเบิ่งครับ จับงัวสุดนี่แล้วก็ไปเตรียมคอก ลงคอกไว้ก็เตรียมพาไปเบิ่ง เมื่อละคอกงัวเพิ่นนะครับ มีอยู่สามคอก ติดกันอยู่นี่แหละ คอกก็ 10 กว่าตัว ของคอกหนึ่งหลายกว่าเขา 30 กว่าตัว นี่มาอีกบ้านหนึ่งครับ นี่ก็ขาประจำกันครับเนี่ย นี่ว่าสิเอาขายออกมันกวนงัวว่าซั่น เริ่มไล่กวนงัวแล้ว สิเอาเฟียงลงพร้อมว่าซั่นเพิ่นว่า เดี๋ยวจักหน่อยฝนลงเฟียงมันสิแพงว่าซั่น สิตุนเฟียงไว้ก่อน เพราะว่าฝนลงแล้วก็เฟียงมันบ่มีอัด ก็เป็นมีแต่เฟียงโกดังมันก็สิแพงขึ้น เพิ่นก็สิเอาเงินเอาตังค์ไปซื้อเฟียงว่าซั่น กำลังคุยราคากับเพิ่นอยู่ครับ ก็บ่ค่อยพลาดดอก เอาเพิ่นน้อยๆครับ บวกเพิ่นบางๆ พอได้ค่าน้ำมูกน้ำมันไป คอกนี้ก็ได้ ซื้อกันอยู่ประจำ งัวซุมพี่ซุมน้องเพิ่นหลาย สุดเนี่ย เลี้ยงอยู่ใกล้ๆกัน ก็สิตกห้าหกฝูงพุ้นมั้ง นายฮ้อยเเม่งก็มาคอยเก็บเอาตะกุงตะกองัวหยังไปเรื่อยๆล่ะ มีพี่น้องเพิ่นที่ขาย เดี๋ยวเจ้คนนี้เพิ่นก็โทรให้นายฮ้อยเเม่งมาเองนั่นล่ะ พี่น้องเพิ่นนะ ว่าสิคอกใดคอกใดก็ เดี๋ยวก็เวลาเฮาซื้อให้เพิ่นก็ซื้อให้ดีๆแน่คอกนี้ บวกกันบางๆ พอได้ค่าน้ำมันก็เอาแล้ว กำลังยามเบิ่งโตมันอยู่ครับเนี่ย เป็นตัวผู้คือเก่าละสองตัว ใหญ่ตัวหนึ่ง น้อยตัวหนึ่งครับ คือคอกบางหั้นล่ะ อันนี้บ่อเลี้ยงเพิ่นดีๆครับเนี่ย เพิ่นอยู่ไฮ่อยู่นากันโลด ซุมผู้เฒ่าอะครับ ตกลงกันแล้วครับ ถอยรถลงมาแล้ว คอกเพิ่นก็อยู่ไฮ่อยู่นากัน ซุมผู้เฒ่าผู้แก่ครับ มาเลี้ยงงัวเลี้ยงหยังอยู่นี่แหละ ลูกเต้าก็นอนในบ้านครับ ในหมู่บ้านพุ้นนะ อันนี้เพิ่นคอกงัวเพิ่น แต่เพิ่นก็อยู่กลุ่มใหญ่อยู่ครับ สุดเนี่ย เลี้ยงงัวกันหลายฝูง นี่ก็พ่อคุมฝูงคือเก่าเด้อครับเนี่ย แต่ว่าคอกเพิ่นผสมเรียบร้อยไว้ก็มีครับ ทางหลังพุ้นนะ บ่ค่อยดื้อดอกงัวสุดเนี่ยเพิ่นนะ พอจูงเป็นอยู่ เพิ่นเคยจับฉีดยาฉีดหยังอยู่ ขึ้นง่ายอยู่ดอกครับเนี่ย บ่นอนเป็นใช้ได้ คันมันนอนน่ะขึ้นยากโลด โกงๆ ซั่นนะ คันมันจั่งซี้แล่นหน้าแล่นหลังเนี่ย มันก็มาฮอดท้ายรถก็ขึ้นได้ครับเนี่ย บ่ยากดอก เบิ่งโตมันนะครับพี่น้อง ตัวเนี้ย คะแนนก็เบาๆครับ ตัวนี้ก็ 12 คะแนนครับพี่น้องเนี่ย ตัวเนี้ย ใหญ่อยู่ เลิกนมแล้ว สูงยาวดีตัวเนี้ย เลี้ยงขุนดีโพดเนี่ย นะ นายฮ้อยเเม่งก็สิไปรวมกับชุดที่ว่าชุดก่อนมันล่ะครับ ใส่เนี่ย เอาไปส่งเพิ่น เพิ่นว่าสิเลี้ยงลงฝูงหั่นล่ะ บ่ใคร่โกงปานใดตัวเนี้ย แต่ว่าคนดึงมาหน่อย บ่ใคร่มีแฮงดึงกัน คนดึงคนเดียวครับ ขึ้นแล้ว ค่อยๆ นั่นขึ้นก็ไล่มันขึ้นไปเรื่อยๆ ขึ้นแล้วไปแล้วตัวหนึ่ง คล้องอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็ออกสีหมอกๆ แต่ว่าล่ำดีครับตัวนี้ อายุดีแล้ว อายุก็ไล่เลี่ยกับตัวของหั้นล่ะ แต่ว่าแม่นบ่ใหญ่ ก็คอยเบิ่งคอยติดตามกันเบิ่งครับ ว่าเรื่อยๆ ว่าราคางัวมันสิขยับบ่ ก็ยังอยู่คือเก่าล่ะครับ มันก็เป็นทั่วๆ กันตลอดไปล่ะ แต่ว่าซุมเพิ่นต้นทุนเก่าเลี้ยงงัวมาแต่เก่าแต่ก่อน เพิ่นก็ว่ามันก็ได้หน่อยอยู่ แต่ก็ต้องทำใจเฮ็ดใจว่าซั่น ก็เคยขายถูกกว่านี้ก็ยังมีว่าซั่น มันเป็นมาหลายรอบแล้ว เดี๋ยวก็ขึ้น เดี๋ยวก็ลง ขึ้นสุด เดี๋ยวก็ลงสุด จั่งซี้ก็ขึ้นอีก ล่ำดีครับตัวเนี้ย หนาๆ ล่ำๆ ดี ได้อายุดี ในบ้านนี้อีกสองตัว เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบ้านใหม่เด้อครับเนี่ย เพิ่นโทรมาให้ไปเบิ่งอีกบ้านนี้แหละ เพิ่นบอกให้ไปเบิ่งงัว บ้านพี่น้องเพิ่นนั่นล่ะ คันเจ้านี้คันมา คันได้โทรมาก็กลุ่มเพิ่นน่ะหลายหลายเจ้าพุ้นล่ะ สามบ้านสี่บ้านพุ้นล่ะ คันได้ซื้อกันนะ บ้านละสองโต บ้านละโตครับ รวมๆ กันไป กลุ่มนี้เพิ่นมีเลือดร้อยพร้อมเด้อครับ ซุมลูกๆ หลานๆ เพิ่นเลี้ยงเลือดร้อยก็มี อยู่ใกล้ๆ กันนี่แหละครับ ฝูงเนี่ย อีกฝูงหนึ่งที่ว่านายฮ้อยแมงก็เคยมาเหมาไปชุดนั้นนะ 60 กว่าตัวครับ อยู่ข้างๆ กันนี่แหละ อันนั้นว่าเลี้ยงบ่ไหว หาคนงานบ่ได้ว่าซั่น มันก็เลยตัดความรำคาญว่าซั่น อายุเพิ่นก็หลายแล้วก็เลยขายเหมาให้นายฮ้อยแมงไปชุดนั้นนะ มันก็อยู่คอกข้างๆ กันนี่แหละ พี่น้องเพิ่นทั้งนั้นแหละครับเนี่ย ดึงบ่ค่อยย่างตัวเนี้ย เดี๋ยวก็หาคนมาซอยดึง เพิ่นเอิ้นลูกหลานเพิ่นมาคอยซอยดึง ซอยดึงอยู่ บักหมอกบางหันกับราคาเบาๆเด้อครับบางหันนะ ราคาเบาหวิวครับตัวหันนะ 9 คะแนนครับ เนี่ยไอ้บ้านที่ว่าเพิ่นโทรให้ไปเบิ่งอีกตัวนึงว่างัวมันบ่ค่อยสบายว่าซั่น ลงมาในเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์แล้วครับเนี่ย สะพานทางรถไฟก็น้ำเริ่มแห้งแล้วครับ มันก็ไล่มาเลี้ยงแถวนี้ มันว่ามันบ่กลับบ้านว่าซั่น มันไข้บ่สบาย เพิ่นสิขายให้นายฮ้อยเเม่งนะครับเนี่ย ขี่รถลงมา ลงในเขื่อนมาเลย มันบ่ยอมเข้าไปบ้าน แต่มันย่างบ่ไหวมั้ง เจ้าของเพิ่นก็นำหน้าไป พู้นนะครับ บรรยากาศเขื่อนป่าสักครับ ตอนนี้น้ำมันแห้งลง เนี่ยตอนนี้รู้สึกว่าอยู่สะพาน 2 หรือสะพาน 3 ครับ ทางรถไฟเนี่ยครับเนี่ย น้ำเริ่มแห้งกับฝนตกก็เริ่มหญ้าก็มีอยู่แต่ว่าเป็นหญ้าเหี่ยนๆ ลงมาในเขื่อนนะครับเนี่ย เจ้าของมันขี่รถเคียงนำหน้าไป โอ้ เห็นงัวยืนอยู่ไกลๆ พุ่นครับเนี่ย บรรยากาศยามแลงๆ นะครับ เอางัวเข้าคอกแล้ว ตัวนี้มันบ่เข้าคอก ทางรถไฟก็อากาศดีแท้ ทางนี้เป็นตาเลี้ยงงัว เป็นตามานั่งเล่นอยู่ดอก ทางเนี่ยครับเนี่ย เบิ่งบรรยากาศเด้อเนี่ย ตอนน้ำขึ้นลงมาบ่ได้แล้วครับ พุ้นละ ใกล้ๆ คอสะพานพุ้นละ เลิกคักทางนี้ก็ได้ นี่ก็เพิ่นก็ปล่อยน้ำออกไปเฮ็ด ปล่อยน้ำไปมันก็นั่น น้ำลดลงเรื่อย เนี่ย ยืนอยู่นี่แหละครับเนี่ย ไล่ก็บ่ยอมกลับบ้าน เจ้าของเพิ่นขี้คร้านเบิ่งแล้วว่าซั่น ก็เลยว่า ให้หมอเขามารักษาในเขื่อนนั่นแหละว่ามันบ่อยากย่างกลับบ้าน ถ้ามันฮ้อนมันนั่น บ่ได้มัดบ่ได้หยังครับ แต่มันมายืนอยู่ใต้ทางรถไฟเนี่ยครับเนี่ย แมงวันก็หลายๆ เจาะเต็มอยู่หั่น นายฮ้อยเเม่งกำลังย่างไปเบิ่ง ไปเบิ่งคลำหูอยู่ มันไข้ หูมันเย็นๆ จมูก ดังมันแห้งๆ ของเพิ่นว่าก็เอาไปรักษาได้ก็เอาไปว่าซั่น บอกให้นายฮ้อยเเม่งกำลังคุยราคากันอยู่ครับเนี่ย ผอมครับ มันบ่อยากย่าง แต่ว่ามันบ่สบายตัวนี้ก็ได้ ไซส์กลางๆ ไซส์บ่ใหญ่ดอกแม่งัว ลูกมันก็ดูดนมพร้อมแล้วเพิ่นว่า พุ้นนะครับ อากาศแลงๆ ก็ได้ ตะเว็นกำลังที่ตกดินพอดีเลย ย่างจากนี่ขึ้นไปคอกมันก็หลายกิโลอยู่ครับเนี่ย ประมาณจากพุ้นเด้อ 4-5 โลพุ้นละกว่าสิฮอดคอกมันนะ เลี้ยงได้ครับ เพิ่นบ่ให้นอนในเขื่อน เพิ่นบ่ให้ตั้งคอกตั้งหยังในเขื่อนดอก ให้ขึ้นไปทางเทิงพุ้นละ ว่าไล่ลงมาเลี้ยงเอาไปที่ไผที่มัน ห้ามมาตั้งคอกในเขื่อนในหยัง กำลังคุยกับเพิ่นอยู่ครับเนี่ยว่าเพิ่นสิเอาหลายปานใด เพิ่นบอกว่าเอาไปรักษาเอาซะนายฮ้อยว่าซั่น ฉันก็บ่มีเวลารักษา ฉีดยาไปแล้วมันก็ยังซึมๆอยู่ว่าซั่น ไล่ก็บ่เข้าคอก อาการที่แย่หลายเติบแล้วครับเนี่ย อากาศมัน ตอนเว็นมันร้อนพร้อม คันมาในกลุ่มนี้ก็ได้ซื้อหลายตัวจั่งซี้แหละครับเนี่ย พี่น้องเพิ่นนะ โทรหานายฮ้อยเเม่งตลอด พุ้นน่ะ เคี่ยนก็กว้างๆครับ บ่อนเลี้ยงเพิ่นนะ แต่ว่าหญ้ามันบ่หลายเท่านั้นล่ะ หญ้ามันเหี้ยนๆ มีงัวฝูงอื่นพร้อม บ่แม่นฝูงเดียวกับฝูงพี่น้องเพิ่นอย่างผมว่าล่ะ แล้วก็ฝูงคนอื่นพร้อมมาเลี้ยงอยู่ในเคี่ยนเนี่ย พอเลี้ยงแล้วก็ไล่ขึ้น อยู่ไขคอกมันเทิงๆพุ้นล่ะ ไล่กลับบ้าน ตกลงกันแล้วก็ขึ้นเรียบร้อยแล้วครับตัวนี้ ถอยรถขึ้นเรียบร้อยแล้ว เพิ่นก็จะกลับบ้านเพิ่น เพิ่นนายฮ้อยเเม่งก็สิออกอีกทางหนึ่ง ไปได้หลายทางอยู่ ทุ่งกว้างสวยงามครับทางนี้ เหมาะคือกันยามแลงๆนี่ครับเนี่ย ตะเว็นก็สิตกดินแล้ว สิค่ำสิมืดแล้วเนี่ย ออกไปจอดรอทางพุ้น สองตัวอยู่เทิงรถก็ซื้อมาบ้านวังหันเด้อครับ พี่น้องเพิ่นนั่นล่ะ มันยืนหลบเงาแดดเงาหยังก็อยู่ช่องไอ้ทางไอ้รถไฟพอดี เสารถทางรถไฟนี่ล่ะ บังแดดมัน มันร้อน มันบ่ได้ผูกเชือกผูกหยังก็บ่หนี มันบ่ไหวแล้วครับพี่น้อง อาการมันแย่แล้ว ซึมแล้ว อยู่เทิงรถก็ตะกอที่ว่าซื้อไปสองตัววังหันเด้อครับนะ วังหันนะ นี่ก็เตรียมเอาตัวนี้ขึ้นก่อนครับ เปิดตะคุงตะข่ายเรียบร้อยก็เอาขึ้น ตกลงราคากับเพิ่นแล้วครับเนี่ย เพิ่นก็บอกว่าเอาไปรักษาเอาเด้อ ว่าซั่น บางเทื่อมันหายนั่นก็นายฮ้อยเเม่งก็สิไปลองเบิ่งอยู่ดอก ขึ้นไปเทิงคอกเอาน้ำเอาหยังให้มันกิน สิลองรักษาเบิ่ง ตามหมอเพิ่นมารักษาเบิ่ง อยู่นี่มันอยู่เลิกโพด โทรหาหมอเพิ่นก็เกรงใจหมอว่าซั่น มันอยู่ไกลว่าซั่น เพิ่นก็บ่ค่อยอยากมาดอกครับ มันอยู่ไกล ทางรถก็เข้ายากอยู่ หมอมาฉีดให้แล้วอาการก็ว่ามันสิดีขึ้น ก็ดีขึ้นพักหนึ่งก็เลยแย่อีกว่าซั่น ตอนแรกว่านายฮ้อยเเม่งก็สิเอาขึ้นรถไปส่งเพิ่น มันอยู่บ้านให้เพิ่นรักษาอยู่ เพิ่นว่าไม่มีเวลาดูแลแล้วว่าซั่น พุ้นน่ะรถไอ้เคียงเพิ่นขี่รถมา พานายฮ้อยเเม่งมาครับนะ เข้ามามันบ่กลับคอก อากาศยามแลงครับ ทุ่งกว้าง อากาศดียามแลงอะ บ่ฮ้อนดอกครับนะ เซาฮ้อนแล้ว ยามแลงเลย ตะเว็นมันตกแล้วก็เซาฮ้อนแล้วล่ะ โอ้นนะ ทางรถไฟไปฮอดพุ้นนะครับเนี่ย ผู้ใดว่างผู้ใดนั่นก็สายเต็นท์สายหยังก็มาเที่ยวมากางเต็นท์ได้นะครับ แถวๆ นี้ก็ได้ อากาศบรรยากาศก็เงียบดี ล้มแล้วครับเนี่ย ค่อยๆ กันดึงขึ้น ประคองขึ้น มันบ่ค่อยมีแฮงมัน ดีนะมันล้มพาดแล้วขึ้นได้อะ บ่ค่อยล้มทีหลัง คันแม่นนายฮ้อยเเม่งฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยครับเด้อ ครับ สวัสดีครับผม